คลิปนี้ผมโคตรจะตื่นเต้นเลยนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงตื่นเต้นรู้ไหมครับผม เพราะว่านี่ ช่องนี้นะครับเป็นช่องของ เนม MNJ TV นะครับผมผู้ติดตามก็ประมาณ 5 ล้านกว่า sub นะครับผมก็ cast เกม Free Fire น้องๆ Free Fire รู้จักกันดีนะครับผมช่องนี้ก่อนอื่นต้องขออนุญาต น้องเนมเรียกน้องเนมแล้วกันเพราะว่าอายุน้อยกว่าผมนะครับผม ทำไมผมถึงตื่นเต้นรู้ไหมเพราะว่าหมู่บ้านเนี้ยอยู่ใกล้บ้านผมเว้ยซึ่งผมไม่รู้หรอกตอนแรกและทีนี้เดี๋ยวเนมเลี้ยวไปนะครับผมซึ่งเส้นเนี้ยผมไม่เคยเข้ามานะไม่เคยเข้ามาเลยมันจะเป็นถนนแบบพอสวนกันได้นะครับผมแล้วก็จะมีต้นไม้อย่างนี้ใช่ไหมคือถ้ามองจากข้างนอกมาเนี่ยผมจำได้ นะเพราะผมผ่านทุกวัน แต่ผมก็ตอนแรกดูครั้งแรกอ่ะผมไม่ได้คิดอะไรเว้ยพอออกมาปุ๊บปากซอยมันจะเป็นถนนเลียบด่วนใช่ไหมซึ่งโอเคเลียบด่วนมันก็ทั่วไปนะครับผมถนนทั่วไปไม่ได้อะไร แต่ก็มีรู้สึกว่ามันจะแปลกๆกันแล้วนะครับผมทีนี้ก็เลี้ยวขวามาเห็นโรงงานไหมโรงงานเนี้ยผมไม่แน่ใจเป็นโรงงานอะไรนะแต่มีสนามฟุตซอลด้วยนะครับสร้างเสร็จใหม่ๆเลยไม่นานปี2ปีเนี้ยเลี้ยวซ้ายมาฝั่งนี้จะเป็นบ้านตาผมฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านมะพร้าวแสดงว่าเนมเนี่ยกินร้านเดียวกับผมนะครับผม อย่างน้อยเราก็ซื้อของร้านเดียวกันนะเนมนะ อันนี้ก็ขับไปบนสะพานอันนี้จะไป ทางนี้ไปบ้านผมก็ได้หรือถ้ามาฝั่งนี้ก็ไปบ้านผมได้นะ ฝั่งนี้มันจะอยู่ตรงตลาดมาเลยนะครับผมซึ่งอยู่ กับคนดังอีกคนหนึ่งก็คือพี่จินกับพี่กิวนะครับผมที่เปิดร้านรับสติกเกอร์รถนะครับผมซุปเปอร์คาร์ด้วยนะครับ ขับ Lamborghini สีเหลืองนะครับผม หลายๆคนถ้าอยู่เส้นนี้หรือดู YouTube หรือว่าชอบซุปเปอร์คาร์เนี่ยน่าจะรู้จักช่องพี่จินนะครับผม พี่จินกับพี่กิวเนาะอันเนี้ยคนดังอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งผมตื่นเต้นมากที่เนมไม่คิดว่าเนมจะอยู่ใกล้แค่แบบ ดิกระดิกนิ้วอย่างเงี้ยแค่นี้จริงๆซึ่ง ใครจะฝากระเบิด ลูกปืนส่งตรงส่งเต็งนะผมไปให้เนมแบบบอกฝากผมได้นะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะผมก็คลิปนี้อย่าดราม่าผมนะ <laughs> ผมแค่ตื่นเต้นถ้าเฉยๆนะเพราะเป็น FC น้องเนมอยู่เหมือนกันนะครับผมดูคลิป Free Fire ตลอดเลยนะครับเพราะว่าเล่นเก่งมากนะครับผมดูเทคนิคการเล่นของเนมตลอดเลยนะครับผมแล้วก็เอามาฝึกนะครับผม ก็หวังว่าถ้าเนมแบบสักวันหนึ่งนะครับ ก็อยากจะเจอตัวแล้วอยากจะลองกับเนมเหมือนกันนะครับผม ตื่นเต้นจริงๆนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ